ครับครับ
ปลูกอย่างเดียวครับแล้วเดี๋ยวครับผู้ใหญ่อย่าเพิ่ง
นี่ก็คือบรรยากาศในการเสวนานะการผลิตอะโวคาโด
เห็นว่าปลูกพืชเศรษฐกิจหลายอย่างมากเลย
ครับ
ให้มีคุณภาพและ
ตอนนี้มีอะโวคาโด 20 ไร่
การตลาดของอะโวคา
ครับ
มีเผือกอีก
โดนะที่บ้านหนองอีหลออำเภอ
ครับบุกครับบุก ครับผมจะ
ปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะ
อย่างแปลงของผมนี่จะแตกต่างกับทางสวนวรเชษฐ์นะครับคุณวรเชษฐ์นี่ก็อยู่ด้วยกันนะครับบ้านใกล้ๆกัน
ของแนะนำ ชม รม ผู้ปลูกอะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่นะนี่นะ
ทางนั้นก็เป็นเศรษฐกิจเขาจะปลูกทางเศรษฐกิจอย่างผมนี่จะปลูกไป
นี่ป้ายนี่ก็คือรวมพล
ตอนนี้ชมรมอะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่นะครับเราก็มีการจัด งานเสวนาขึ้นมาในภาคกลางวันนะครับก็เสวนาเรื่องอะโวคาโดนะครับเรื่องการผลิตและการตลาดนะครับครบวงจรโดยได้เชิญคณะวิทยากร มาจากทั่วประเทศเลยครับที่เป็นระดับกูรูเลยนะครับโดยนำโดยท่านอาจารย์โหน่งนะครับอาจารย์โหน่งมาจากพบพระนะครับเกษตรที่สูงจังหวัดตากวันนี้เราได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวอะโวคาโดเราล้นหลาม
ครับ ใช่
เราตั้งใจไว้แค่100 คนวันนี้น่าจะ200 กว่าคนนะครับที่มา
มาทั่วสารทิศเลย
อืม
ทั่วมาทุกภาคเลย
เหนือกลางอีสานใต้มาหมด
มาทุกภาคเลยสุดยอดมากเลยครับวันนี้มีความสุขมาก
ครับ ครับ
วันนี้ที่ประเด็นหลักๆวันนี้ในเสวนาวันนี้เป็นเรื่องอะไรนะ
นะครับใน วันนี้ค่อนข้างจะครอบคลุมทั้งทุกมิตินะครับของเรื่องการเสวนาตั้งแต่ภาคเช้านะครับเราพูดถึงประสบการณ์การปลูกอะโวคาโดของแต่ละสวนที่เป็นสวนใหญ่ๆของประเทศไทยที่เขาประสบความสำเร็จ
อืม อืม
ปัญหาอุปสรรคการปลูกนะครับอาจารย์โหน่งก็พูดถึงรายละเอียดค่อนข้างจะครอบคลุมทั้งการสายพันธุ์การขยายพันธุ์
อืม
การดูแลการจัดการการส่งเสริม
การส่งเสริมการพัฒนา
อืม
และก็ มีแม้กระทั่งเรื่องการ ยกระดับมาตรฐานสวนอะโวคาโดนะครับวันนี้ อย่าง ทำสวนอะโวคาโดอย่างไรให้ได้มาตรฐาน GAP อย่างนี้นะครับเราก็รวมกันไว้นะอาจารย์ครับวันนี้ก็สาระเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
วันนี้ที่เกษตรกรสนใจที่สุดแล้วก็อาจารย์โหน่งนี่มีเป็นเรื่องอะไรนะ
เป็น เกษตรกรสนใจทุกเรื่องครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกษตรกรที่ตั้งใจจะปลูกจริงจังแล้วก็บางส่วนก็หาข้อมูลนะครับที่จะตัดสินใจปลูกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับทางชมรมเนี่ยได้นำเสนอครบทุกมิติและเป็นที่ถูกต้องนะครับเป็นที่ถูกใจของพี่น้องเกษตรกรมีคำถามเยอะแยะมากมายที่แสดงให้เห็นว่าเกษตรกรให้ความสนใจและผมเชื่อมั่นว่าพื้นที่ปากช่องเองเป็นอีกแหล่งผลิตนะครับที่มีศักยภาพในการผลิตอะโวคาโดคุณภาพครับ
อืม อืม เมื่อสักครู่นี้อาจารย์โหน่งบอกว่ามาทุกสารทิศรวมไปถึงภาคใต้ด้วยอะโวคาโดนี่ปลูกภาคใต้ได้ไหม
ปลูกได้ครับยกตัวอย่างง่ายๆนะเบตงยะลาครับสูงจากระดับน้ำทะเล800กว่าก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สามารถปลูกอะโวคาโดได้ผลผลิตดีครับ
อืม อืม ยังชุมพรเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูกไม้ผลเยอะ
ชุมพรก็ได้ครับเพชรบุรีก็ได้ครับ
แล้วมีเครือข่ายเราที่ชุมพร
ใช่
นะครับ
ๆอืม
นะครับ
ถ้ายังไงก็คุณบัตรนะครับคุณบัตร <laughs> ชมอยู่ก็ตอบด้วยนะครับคุณบัตรที่ก็
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้อาจารย์นงแนะนำนิดหนึ่งฮะว่าสำหรับผู้ที่มาอบรมหรือว่าคนที่สนใจจะปลูกอะโวคาโดในเบื้องต้นถ้าไม่มีพื้นที่ไม่มีที่สูงควรจะแนะนำพันธุ์อะไรนะ
อะโวคาโดถ้าเกิดว่าไม่มีบนพื้นที่สูงนะครับ มีพื้นที่ราบเนี่ยก็ปีเตอร์สันทูเฮิลฟอลล็อกเนี่ยปลูกได้ครับ ครับได้ผลผลิตดีด้วยนะครับ
อืม แม้กระทั่งว่าในทุ่งนานี่ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่ก็ยัง
ถ้าน้ำไม่ขังนะครับอะโวคาโดไม่ชอบน้ำขังนะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่ดอนนะครับและแหล่งน้ำใต้ดินไม่สูงมากเนี่ยครับ
อ่ะ อ๋อ
อะโวคาโดปลูกได้นะครับ
คุณมนตรีในฐานะที่เป็นประธานชมรมเห็นว่าหลังจากที่ประสบผลสำเร็จในการเสวนาในวันนี้แล้วเห็นว่าแว่วๆว่าจะมีการจัดประกวดอะโวคาโดอีกในอนาคตอันใกล้นี้ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับอยากจะบอกพี่น้องเรานะครับ คือเรื่องนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับ ผมก็ได้รับคำแนะนำจากท่านอาจารย์โหน่งนะครับ ซึ่งทุกปีเนี่ยทางพบพระเองเนี่ยก็จะจัดประกวดทุกปี ผมก็ได้รับเชิญขึ้นไปทุกปีนะครับ
อืม
แล้วก็อาจารย์โหน่งก็ขยายโครงการนี้ไปที่ภูเรือ ก็เราก็ได้ไปร่วมงานกัน
อืม
ทีนี้เราจะทำให้ทุกภูมิภาคนะครับ มีการประกวดเพื่อเป็นการคัดสายพันธุ์ อาจารย์บอกว่าอยากเราต้องการคัดสายพันธุ์เพื่อเป็นการพัฒนายกระดับสายพันธุ์อะโวคาโดของไทยเนี่ยครับไปสู่พันธุ์การค้าให้มันกลายเป็นพืช
อืม
GI นะครับก็ตั้งใจอย่างนั้นก็เลยจะต้องเอาปากช่องเข้าไปแพ้กับ
อืม
ภาคส่วนอื่นๆนะครับฉะนั้นเราก็เลยตั้งใจว่าเราจะมีการประกวดอะโวคาโดเป็นเทศกาลประจำปี เราจะกำหนดเริ่มปีนี้ปีแรกครับ
มีความเป็นไปได้ไหมอาจารย์นงถ้าเกิดว่าเราจัดเราจะยกระดับขึ้นมาจัดอนาคตเนี่ยอาจจะมีการจัดอะโวคาโดระดับประเทศเนี่ย
เรามุ่งหวังเป็นเช่นนั้นนะครับ
เราต้องการ
มุ่งหวังที่จะให้เป็นเช่นนั้นนะครับต้องมี งานวันอะโวคาโดประเทศไทยนะครับ
ก็คงจะมี
ครับ
คิดว่าคงไม่นาน
มีแน่นอนครับมีแน่นอนนะ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ
มีแน่นอน ครับ
โอเค
เราอยากให้ทุกภาคส่วนทุกภาคอะครับที่เขารวมกลุ่มกันก็พัฒนาขึ้นมาแล้วก็วันหนึ่งเราจะยกระดับให้ไปเป็นระดับชาติ อาจจะจัดที่กรุงเทพเลย
ครับ
หรือไม่พื้นที่ไหนก็ได้ แต่เป็นงานระดับชาติที่เอาเรียนเชิญทุกภูมิภาคเอามาประกวดกัน วันนั้นเราก็จะได้สายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์
ครับ
แท้ของไทยแท้ๆนะครับ วันหนึ่ง นะครับ เราคาดหวังอย่างนั้นเราตั้งใจครับผม
ครับ